ดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับน้องมินนะคะ ช่องน้องมินเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ได้มาทำละครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาทำตามสัญญาหน้าช่องนะคะ ที่ให้ปักหมุดไว้ว่า ถ้าผู้ติดตามถึงหนึ่งร้อยคนนะคะ จะมาหาเงินรอบเมืองซากุระกันเย่ๆไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะเราก็จะไปเอาเงินหมื่นหนึ่งในบ้านของผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะ ก็คือบ้านของเราเอง ก็มีเงินอยู่หนึ่งหมื่นบาทนะคะ ก็ได้มาหมื่นห้าแล้วนะคะ แล้วก็ไปเอาในบ้านผู้ชายต่อนะคะ เออเมื่อเช้าเสียงแหบนะคะ แต่ว่าตอนนี้ร่าเริงแล้วนะคะ เมื่อเช้าได้ลงคลิป Free Fire ไปได้เห็นกันหรือยังเอ่ย หรือว่ารอดูคลิปหาเงินกันนะคะ น้องมินมีช่อง TikTok ด้วยนะคะ ลืมบอกนะคะ แต่ว่าไม่สามารถแท็กไว้ให้นะคะ แต่ก็จะได้บอกแค่ชื่อนะคะคำว่ามินแล้วก็ขีดแล้วก็ไซมินินะคะ ไม่ใช่ขีดรถนะคะ เออ แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ มาเข้าเรื่องการหาเงินต่อ ก็มาบ้านผู้ชายคนนี้นะคะ เราเรียกว่าเพื่อนของรุ่นพี่นะคะ ทำการหาอ่าไอ้เจ้าเอ่อสีเขียวๆที่กระโดดอยู่ตรงนั้นอะตรงนั้นแหละเออ ช่างมัน ทำการหาให้ครบสิบตัวนะคะ แล้วเราจะได้รับเงิน เออได้หนึ่งตัวแล้วนะคะ ในตู้เย็นมีอีกนะคะ ในตู้เย็นมี ในตู้เย็นมี อ่ะเห็น เห็นอะไรโดดดิ้งดิ้งดิ้งข้างนอกตรงนั้นไหมเมื่อกี้ นี่มาหาคนเลยนะ พวกแกเนี่ย อยู่บนหลังคาก็มีนะคะ เออ อยู่ตรงนี้ไม่มีแล้ว อยู่หลังคาโน่นถึงจะมีนะคะ อ่ะห้าแล้วเหลืออีกห้าตัวอยู่ไหนวะ เราจำไม่ได้นะคะว่าอีกห้าตัวอยู่ตรงไหนอยู่ข้างบนเหรอ น่าจะข้างบนนะคะ เพราะว่าอยู่ข้างล่างก็หมดแล้วเนาะ อยู่ในนี้ จึ๊บ จึ๊บ อืม เราไม่ชอบตรงที่เราไปเก็บแล้วมันก็จะอาบน้ำไปด้วยแบบเนี้ย แล้วเราเดินออกมาก็เป็นแบบเนี้ย ชอบอ่ะ เออ ก็จะได้ครบแล้ว ได้ครบแล้ว ได้เก้าแล้ว อีก อีก อีกตัวนึงอยู่บนไฟตรงนู้นนะคะ เออสิบแล้ว แล้วก็ไปหาผู้ชายคนนี้นะคะทุกคน แล้วก็ไปรับเงินหนึ่งหมื่นนะคะ นี่ก็ได้มาสองหมื่นเจ็ดนะคะ แล้วก็ไปหาตรงนี้ต่อนะคะทุกคน แป๊บนึงนะเอาเสียงขึ้นก่อน ทุกคนจะได้ยินเสียงเดินนะคะ มันจะได้ไม่ได้ยินเสียงเราจนเกินไปนะคะ อ่า อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่หลังคาเฟ่นะ เดี๋ยวเอาลงนิดนึงอ่ะ อ่า อยู่หลังคาเฟ่นะคะ แล้วก็อยู่ตรงไหนต่อ อยู่ตรงนี้ นะคะ สองพันหรอหนึ่งหนึ่งพัน หนึ่งพันนะคะ หนึ่งพันบาท แล้วก็ข้างหลังบ้านของผู้ชายนะคะ ข้างหลังบ้านของลุงพี่นะคะ ตรงนี้เลย ไม่ใช่ข้างหลังบ้านตรงนี้นะคะ ข้าง ข้างหลังบ้านฝั่งกำแพงมาอีกนะคะ แล้วก็อยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่า ซี เจ นะคะ เราชอบเรียกว่า ซี เจ นะคะ ไม่ไม่ชอบเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ต ชอบเรียกว่า ซี เจ ซี เจ มอ <laughs> อันนี้ก็จะมี สองพันค่ะ ก็ได้สามหมื่นสามแล้วนะคะ สามหมื่นสาม แล้วก็บ้านของเพื่อนของผู้หญิงนะคะ บ้านของเพื่อนของผู้หญิงก็คือต้นน้ำนะคะ ในนี้มียา มี มียาเสน่ห์ด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า พันหนึ่ง มาขโมยเงินของเพื่อนนะคะ ทุกคน ในนี้มีอยู่นะคะ ทุกคน ในนี้มี ในนี้มี ทุกคนรู้หรือยังว่าในนี้มันก็มีนะคะ ในนี้มันก็มีนะคะ แค่เราต้องเอาพรมออกมาแค่นั้นเอง อ๋อ ไม่ใช่แบบนี้ อันไหนวะพรมอ่ะ อันนี้มันของกินเหรอ อันนี้ไม่ใช่พรมนะคะ หาพรมนะคะ หาพรม พรม อัน อันนี้คือพรมนะคะ แล้ว แล้วคือเราต้องไปกดตรงนี้ กดตรงนี้ ไป คูณสิบเลย ไปไปไป กดเข้าไปให้เยอะๆนะคะทุกคน ไม่งั้นมันจะเด้งออกมานะคะ มันอยู่ตรงไหนสักที่นี่แหละ นี่นี่นี่ ตรงนี้ แล้วก็วิธีการออกนะคะ กดตรงนี้ อืม ออกมาแล้ว แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนนะคะ โรงเรียน โรงเรียนนะคะ โรงเรียน โรงเรียนสิคะ มันจะมาโรงเรียนอะไรเรา ตรงนี้นะคะทุกคน คือมีคนบอกว่าต้องขี่รถหรือว่าต้องขับรถขึ้นไปนะคะ ถึงจะขึ้นไปได้นะคะ มันจะมีเงินอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราขึ้นมาแล้วมันไม่มีนะคะ แล้วก็เงินอยู่ตรงนี้นะคะ เผื่อใครไม่รู้ อยู่ที่สนาม อยู่ที่สนามแข่งวิ่งนะคะ อยู่ที่เนิน ตรงนี้ นะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะอยู่ข้างหลัง ตืบได้หนึ่งพันได้ ได้น้อยจังเลย แล้วก็ไปแล้วก็รู้ไหมคะทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหนวะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะกับที่บริษัทนะคะ โอ้ยว้าไปที่ไหนเนี่ย นี่ ว้ามาตรงนี้เลยขี้เกียจบินมา ชั้นก็สูงสูงเผื่อเผื่อเผื่อทุกคนไม่รู้นะคะ คือเราสามารถไปเอาเงินล้านในนี้ได้นะคะในนี้ ในข้างใต้นี้นะคะ ในห้องของบอสนะคะ ในห้องของบอสได้นะ ในห้องของบอสได้ โดยการไม่ต้องไปสู้กับบอสนะคะ ก็สามารถเอาได้เหมือนกัน ไม่ต้องไปสู้กับบอสนะคะวันนี้มาสอนวิธีนะคะเอาเงินที่ไม่ต้องไปสู้กับบอสนะคะ เพื่อเอาเงินหนึ่งล้านใครรู้แล้วก็อย่ามาคอมเมนต์นะคะนี่สำหรับคนไม่รู้นะคะ อันทุกคนเราน่าจะหาได้แค่นี้นะอ๋อในบ้านเด็กในบ้านเด็กในบ้านเด็กยังมีนะคะ ช่วยบอกกันหน่อยนะคะเผื่อเราไม่รู้ที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ อืมตรงไหนอีกอะทุกคนรู้ปะ ไม่ต้องเอาหรอกไป ขึ้นไป ขึ้นไปค่ะ เราจะไม่ขึ้นบันไดนะคะ อืมขึ้นมาแค่นี้ก็จบเรื่อง นี่นะคะคือห้องของบอสใช่ไหมนอกเสียเวลาไปสู้กับบอสนะคะ จะต้องมีผู้หญิงหนึ่งคนและผู้ชายอีกหนึ่งคนนะคะ ไปอยู่ด้วยกันตรงนู้นตรงนี้ เขาจะตกลงมาไหม ผู้หญิงคนเมื่อกี้ โอ้ย ลำบากลำบน สู้ชีวิตโทรศัพท์ก็ค้าง อ่ะทุกคน อย่างแรกก็คือต้องใช้ผู้หญิงกับผู้ชายนะคะสองคน อ่ะให้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะเอาพรมมา สองอัน สองอันซ้อนกันก็ได้ให้ผู้หญิงกับผู้ชายนั่งนะคะ อ่ะแบบนี้ แล้วกดไปที่ตรงผู้ชาย กดตรงนี้ กดไปอันที่สอง อันที่สองคือตัวของผู้หญิง นะคะแล้วก็เอาผู้หญิงเข้าไป ถึงนี้ก็พอนะคะ แล้วก็กดไปตรงผู้หญิงนะคะอ้าวทุกคน กดเลยกดเลย กดเลยไปไกลมาก อ่ะแค่นี้ก็พอ กดไปตรงนี้ นี่ก็ได้แล้วนะคะ แล้วก็ได้เงินแล้ว หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนได้แค่แสนนะคะ ไม่ถึงล้านนะคะ อ่าเคล็ดลับนี้นะคะ ก็สำหรับคนไม่รู้นะคะ เออขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันจนจบนะคะ เนี่ยอีบอสจำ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 จี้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 จำจำจี้จำจำจี้จี้เอาทุกคนจะเป็นอะไรวะ ต่ำ ต่ำ ต่ำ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  ต่ำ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  มันไม่ตายทุกคน อ่ะไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว